สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเซลฟ้ากันอีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย วันนี้เอารถเก๋ง Ecocar สวยๆ มาให้ดูกัน1คันนะคะคันนี้นะคะขอแนะนำเลย Toyota TRD นะคะ 1.2 ตัว G เป็นตัวท็อปเลยนะคะ แถมได้เป็นชุดแต่ง TRD รอบคัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคันนี้จะสวยแค่ไหน ดูในส่วนของอย่างแรกเลยนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นไฟ daylight ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์โคมใสสวยเดิมนะคะคันนี้นะคะเป็นขาวเดิมโรงงาน เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนิดนึงค่ะ ลูกค้าในที่อยู่แถวหนองจอกนะคะ หรือว่าละแวกใกล้เคียงสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ รถสวยกว่าในคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะคะ เจ้านายใส่เป็นล้อแม็กขอบ 15 ให้แล้ว 4 เส้นเลย ลูกค้าไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ แล้วก็ได้เป็นยางใหม่ปี 2024 เลย ปีนี้เลยนะคะ ให้ติดกับตัวรถไปเลย ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มแต่อย่างใด ขอบคุณนะคะ โอเคเดี๋ยวในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะได้เป็นชุดแต่งของ TRD แท้เดิมโรงงานนะคะ สีขาวตัวนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยร่องรอยการใช้งานขนแมวไม่มีเลยค่ะลูกค้า แล้วก็ลูกค้าท่านเก่าติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็จะได้เป็นสัญญาณกันขโมยคิ้วกันสาดตรงนี้ครบเลยค่ะคันนี้ถือว่าครบเครื่องจริงๆนะมาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ ชุดแต่งที่เห็นกันแบบว่าโอ้โหสะดุดตามากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นของได68ค่ะลูกค้า แล้วก็ชุดแต่งท่อคู่ด้านหลังตรงนี้เลยกล้องมองถอยมีให้สัญลักษณ์ TRD นะคะ แท้เดิมโรงงานแล้วก็ยาริสที่ปัดน้ำฝน ลูกค้าท่านเก่าติดเป็นเสาอากาศแบบเท่ๆแบบนี้มาให้เลย พร้อมกับสปอยเลอร์แบบนี้ติดมากับตัวรถเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าท่านเก่าไม่ได้ติดเพิ่มค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายตรงนี้โอ้โหลูกค้าท่านเก่าติดเป็นค้ำท้ายมาให้อีกด้วยนะคะคันนี้ถือว่าแต่งโหดมากเลยค่ะ ลูกค้าท่านใหม่ที่ได้ไปนะคะ แสดงความยินดีด้วยลูกค้าไม่ต้องใส่แต่งเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะคะคันนี้ได้ไปครบแล้วมา ดูในส่วนที่ คันนี้มียางอะไหล่มาให้แล้วเรียบร้อยโครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้าที่ร้านหนูรับประกันโครงสร้างให้ 100% เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับสีกอไม้ แต่อย่างใดเครื่องยนต์เดิมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนไปดูกันค่ะ โอ้โหลูกค้าเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในตรงนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีส้มนะคะเพราะว่าเป็น นี่เป็นจุดเด่นของตัว TRD เลยนะคะ อันนี้สาวว่าไม่มีตัวมี ISOFIX มาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็เบาะหนังตรงนี้นะคะ ลูกค้า ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย อันนี้เป็นเบาะแท้เดิมนะคะ ทางร้านไม่ได้เอาไปแต่งเพิ่มหรือว่าใส่ให้เพิ่มเหมือนลูกค้าด้านหลังน่าจะไม่มีผู้โดยสารนั่งเลยนะคะ โอเค แล้วก็ผนังตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยเจิมมาแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้า เป็นสีดำสนิทจรดกันทั้งคันเลย ไม่มีร่องรอยการใช้งานแต่อย่างใดนะ แล้วก็ตรงนี้มีที่เก็บเอกสารเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็สัญญายาริส เป็นอย่างเดียวเลยที่ไม่มีไอ้ตรงเนี้ยมันปกติรถรุ่นอื่นมันจะมีแบบไอ้ตรงเนี้ยแต่ว่ายาริสไม่มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ได้เป็นพรมของ Toyota มาให้แล้วเรียบร้อยไปเดี๋ยวดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากันบ้างดีกว่าว่าได้อะไรไปบ้างอุ้ยแต่ว่าตรงนี้นั่งสบายนะ สบายมากเลย ไปดูด้านหน้ากันไป โอเค เรามาดูในส่วนของด้านคนขับกันบ้างนะคะ ตรงนี้คนสูง 150 ถือว่า กว้างขวาง ถ้าสูงกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะลูกค้า โอเค เห็นอย่างแรกเลยนะคะ ที่สะดุดตาจริงๆก็คือจอตรงนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นจอแท้เดิมของ Toyota เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มหรือว่าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์แบบ manual นะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ เบรกมือนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นแบบมือไฟฟ้า โอเคไฟ ติดหมดทุกดวงนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวงมาลัย power อยู่นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะเป็นกุญแจแบบขัน จะยังไม่ใช่เป็น push start ถือว่าเป็นตัว TRD ก็ตามนะคะ มาค่ะ แล้วก็ดูในส่วนของตรงนี้นะคะ แต่ ด้วยที่เขาเป็น TRD เขาจะเป็นชุดแต่งตรงนี้เป็นลาย Kevlar สวยมากเลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจอ่ะ ก่อนออกดู เช็คระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟภายในรถให้หมดเลย ก็คือนั่งตอนนี้ก็คือแอร์เย็นมากนะคะ อยากให้มาลองกันจริงๆ ที่หนูเช็คให้หมดเลยก่อนวันออกรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็เช็คระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟให้ครบนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 97,000 โล ถือว่าไม่เยอะนะคะ ถ้าเกิดลองเฉลี่ยดูเล่นเล่นนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยคุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักด้านหน้ากันบ้างดีกว่าไป มาค่ะ หัวใจหลักของรถคันนี้นะคะ มาดูกันก่อนเลยสภาพหรือว่าโครงสร้างนะคะ ตรงนี้ ตรงแนวเลยค่ะลูกค้ารูกลมคมกิ๊กไม่มีชนมาอย่างแน่นอน แล้วก็ที่ร้านหนูรับประกันสภาพหรือว่าโครงสร้างให้ 100% เลยนะคะ ถ้าลูกค้าเอารถไปตรวจสภาพนะคะ ที่ศูนย์โตโยต้าศูนย์บริการทั่วประเทศเลยนะคะ ตรวจสอบได้เลยว่ารถคันนี้มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับสีกอไม้ไหม ถ้าเกิดมีลูกค้าเอารถมาคืนเลยค่ะ ที่ร้านหนูรับซื้อคืนเต็มราคา มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็น มกอยู่ครบนะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ยางท่อยางไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยสายไฟโอ้โหกริบจริงๆนะคะคันนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะคันนี้ Toyota Yaris TRD ปี 2016 ค่ะลูกค้าน่าซื้อจริงๆ เพราะว่าเป็นรถที่หายากพอสมควรเลยเป็นตัวแท้นะคะ TRD คันนี้นะคะ เสนอราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะโอ้โห Toyota นะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถคันแรกใช้งานนะคะ แล้วก็แต่งหนักจัดเต็มอย่างนี้แล้วนะคะ คันนี้เลยรถสวยจริงๆนะคะ สนใจนะคะสามารถติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ ติดต่อได้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของเบอร์โทรนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยเซลฟาในวันนี้นะคะ กับคันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ